ต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะก็วันนี้มาอยู่กับผมไม่ออกสกลีนคนเดิมนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการรีวิวทางด้านของเจ้าทางด้านของ king crimson นั่นเองใน map Bizarre Adventure เหมือนเดิมนะครับผมนะวิธีการได้ king crimson นะครับผมนะก็ค่อนข้างจะง่ายเลยนะเดี๋ยวอันนี้เป็น king crimson แบบธรรมดานะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยว่าวิธีการได้ king crimson นั้นทำยังไงแล้วก็ทางด้านของตัวทางด้านของตัวทางด้านของระบบนิสัยนะครับผมนะของ stand นะทั้งหมดมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับก็ฝากที่จะกดไลค์ให้กำลังใจคนละหนึ่งไลค์ครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นคลิปวิดีโอแล้วผมไปเริ่มต้นกันเลยครับ โอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านของตัววิธีการหาก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับทางด้านของตัว stand King Crimson นะครับนะ ก็วิธีการหานะครับผมนะก็คือมันจะ drop จากลูกธนูเนาะจะเป็นเอ่อตัว King Crimson นะครับผมที่เป็นเป็นแขนของมันข้างเดียวนะครับผมนะซึ่งเราจำเป็นจะต้องหาทางด้านของตัวกบด้วยนะครับผมนะซึ่งกบเนี่ยเวลาเรากดใช้ไปเนี่ยเวลาเราเจอกบแล้วใช่ไหมแล้วเรากดใช้อะโอกาสคือมันยังไม่ยังมันจะยังไม่ได้เลยนะเราต้องไปสุ่มหนึ่งในห้าจากตรงนั้นอีกมาเดี๋ยวเราจะมาหาจุดเกิดกบกันเลยนะครับผมนะว่าจุดเกิดกบแต่ละจุดนะมันเป็นยังไงนะครับผมนะไปกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากหน้าของตัวจุดแรกกันเลยดีกว่าดิวจุดแรกจุดเกิดกบจุดแรกคือตรงไหน
อ๋อจุดเกิดมันไม่มีจุดตายตัวเหมือนกันพี่
อีกแล้วเหรอเกิดทั่วแมปอีกแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
ต้อง ใช้กบต้องเวลห้าด้วยนะพี่
คือเราจำเป็นจะต้องใช้ stand ของแขน king crimson เนี่ยเอาไปต่อยคนนู้นต่อยคนนี้เพื่อจะให้ขึ้นเวลห้าคือต้องขึ้นเวลห้าใช่ไหม
ใช่พี่
ถึงจะสามารถใช้ได้และแขน king crimson เนี่ยมันมี skill อะไรบ้างไหม
กิวมันก็ดูงง่อยๆแค่ต่อยงงๆอะ
<laughs> ก็นั่นแหละถ้าเกิดใครอยากใช้ king crimson แบบร่างเต็มๆนะผมก็ต้องมีความอดทนสักนิดนึงที่จะได้แล้วนะของตัวร่างมานั่นเองนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมนะสำหรับทางด้านของตัว skill แรกนะครับผมนะ skill แรกจะเป็นทางด้านของ skill ที่มีชื่อว่า Donut Punch นั่นเองนะครับผมนะเป็น skill E นะครับเดี๋ยวผมไปที่ตัว dummy สักครู่หนึ่งนะครับผมนะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ king crimson ไม่สามารถกระโดดได้นะครับผมนะอืมมันมันเป็นเหตุผลเพราะว่าอะไรวะดิว
มันตัวมันเป็นเกี่ยวกับไอเนี่ยเกี่ยวกับวาร์ปและมิติมิติการตัดของมัน
อืมก็นั่นแหละถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมมันถึงกระโดดไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะ skill E ครับผมนะจะมีชื่อว่า Donut Punch มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง นี่ครับผมมันจะเป็นการต่อยหนักๆเลยหนึ่งทีเห็นไหมโดยการต่อยนะครับผมนะมันจะเป็นการทำให้ศัตรูนั้นบินด้วยนะครับผมนะนี่ดู เห็นปะเออว่านะครับผมนะซึ่งทำ damage ประมาณหกสิบห้านะครับผมนะโอเคระดับต่อไปนะครับผมนะจะเป็น skill ที่มีชื่อว่า Strong Chop นะครับผมนะซึ่ง skill นี้เป็น skill R นะครับแล้วก็ปลดล็อกตอนเลเวลสองนั่นเอง skill R นะครับผมนะจะเป็นตัวเหมือนเป็นการต่อยเหมือนกันแหละแต่ว่ามันจะเป็นการต่อยทางด้านของตัวขมับอ่ะน่าใช่เดี๋ยวผมลองใหม่ดูอ่ะนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ skill R ครับผมอ่ะแป๊บหนึ่งรอมัน cooldown แป๊บหนึ่งอ่ะ ประมาณนะครับผมนะ เหมือนไปต่อยต่อยประมาณที่ประมาณขมับนะครับผมนะแล้วทำให้ศัตรูล้มไปนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งทำ damage เบากว่า skill E นะครับนะ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับนะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับผมนะ skill ที่มีชื่อว่า Epic Tap นะครับผมนะ เป็นทางด้านของตัว Stand Level สามนะครับผมนะถึงจะสามารถใช้ทางด้านของตัว skill นี้ได้นะครับผมนะ ซึ่งไอ้ skill เนี้ยมันจะสามารถทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถไปมองมองอนาคตได้ประมาณ สองสาม วิเว้ย แล้วก็มันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับการเป็นอมตะด้วยนะครับผมนะ อ่ะนี่เดี๋ยวเราจะลองดูเลยนะครับผมนะ นี่เห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยแป๊บหนึ่งนะ ผมยังงงเลย
โอโอเฮเว่นตีเข้า
ลืมไปไอ้นี่มันเป็น Hover Event เพราะฉะนั้นตีเข้าเป็นเรื่องปกติครับ <laughs> โอเค ระดับต่อไปนะครับผมนะ จะเป็น skill ที่มีชื่อว่า Time Erase Teleport เองนะครับผมนะจะเป็นการลบเวลานะครับนะอ่าซึ่งมันจะเป็นการ teleport นั่นเองนะครับผมนะเมื่อเราใช้ skill X ไปเนี่ยมันจะเป็นการลบเวลาแล้วก็ teleport มาตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งระยะการ teleport ก็ไกลอยู่นะก็ถือว่าไกลอยู่นิดนึงอ่ะ อืม นั่นแหละนะครับผมนะ แล้วก็ทางด้านของตัว skill ต่อไปครับผมนะ เป็น skill V นะครับผมนะ เป็น skill ลบเวลานั่นเองนะครับผมนะ เมื่อเราใช้ไปเนี่ย มันจะเป็นการ นี่ นี่ เห็นป่ะทุกคน โห โคตรสุด จัดว่าเด็ดมาก ไหนลองต่อยดิต่อยได้ป่ะ Over Heaven นี่ Over Heaven ก็ต่อยไม่ได้ แต่ตอนนี้ต่อยได้แล้วเพราะว่ามันหลุดออกมาอ่าแล้วก็ลำดับสุดท้ายเลยนะครับผมนะจะเป็น skill ที่มีชื่อว่า ที อี Donut นั่นเองนะครับผมนะเป็นทางด้านของตัว skill Y นะครับปลดล็อกเมื่อตอนเลเวลห้าคุณต้องใช้เมาส์ในการที่จะบังคับ skill นี้อีกแล้วครับผมนะเลเวลห้านะก็มันจะทำการลบเวลานะครับผมนะเมื่อตอนที่เราสามารถอ่าเมื่อตอนที่เรา teleport ไปหาผู้เล่นแล้วก็อ๋อคือมันจะเป็นการต่อยศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยปฏิสถานะบินนะครับผมนะอ่าซึ่งเวลาเราใช้ไปเนี่ยมันจะทำ damage ประมาณ หกสิบห้า นะครับผมนะมาเดี๋ยวเราลองดูเลยดีกว่านะครับอ่ะ skill Y ครับผม นี่เห็นปะประมาณนั้นแหละครับผมนั้นสำหรับทางด้านของตัวทั้งหมดเลยของทางด้านเจ้า King Crimson นั่นเองนะครับผมนะโอเคลำดับต่อไปเลยเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องทางด้านของตัวเอ่อนิสัยของ stand หรือ stand trait นั่นเองนะครับผมนะถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันเลยดีกว่านะครับผมนะอ่ะมาดิวเรามาพูดถึงกันดีกว่าว่าตัว stand trait เนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากทางด้านของตัว stand trait อันแรกเลยนะครับผมนะซึ่ง stand trait อันแรกนะครับผมนะจะมีชื่อว่า Prime นั่นเองนะครับผมนะซึ่งอา Prime เนี่ยมันจะ buff ทุกอย่างเลยนะครับผมนะแล้วก็เพิ่มทางด้านของบวกสอง damage ด้วยนั่นเองนะครับผมนะถูกต้องไหม
ใช่พี่
ซึ่งหน้าไอ High buff on everything เนี่ยมัน buff อะไรบ้าง
อ๋อคือ buff ทุกอย่างเลย
buff ความเร็ว buff คือเหมือนกับว่า buff ไอ้ตรง
speed buff speed buff ability
อ๋อ speed เหมือนจะ up ไปขั้นหนึ่งเลยประมาณเนี้ยเหรอ
ใช่
โอเค ประมาณนั้นระดับต่อไปเลยครับผมนะจะเป็นนิสัยที่ชื่อว่า Variant นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งทางด้านของตัว ability นะครับผมนะมันก็จะถูก buff นะ เป็นแบบ buff แบบ buff สูงมาก แล้วก็ทางด้านของอันอื่นๆ จะถูก buff แบบเบาลงมาหน่อยนะครับผมนะ ซึ่ง ability เนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมนะมันจะอยู่ตรงไหนอ๋อ ability ตรงนี้เลยนะครับนะ โอเค แล้วซึ่งอ่ามันจะบวกทางด้านของตัว damage Attack ด้วยนะครับผมน่าจะบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับผมนะอ่าลำดับต่อไปนะครับผมนะจะเป็นนิสัย Inspiring นะครับผมนะซึ่ง Inspiring เนี่ยมันจะ buff ทางด้านของตัว damage melee นะครับผมนะแล้วก็การป้องกันปานกลางนะครับผมนะก็คืออารมณ์ประมาณแบบมันจะ buff ทางด้านของตัวการป้องกันมาเยอะพอสมควรนั่นแหละเลยนะครับผมนะอ่าลำดับต่อไปครับผมนะจะเป็นนิสัยแท้งนะครับผมนะซึ่งแท้งเนี่ยมันจะ buff ทางด้านของตัว melee นะครับผมนะก็คือการต่อยธรรมดาแบบน้อยมากๆ แล้วก็จะเพิ่มทางด้านของการ defense เนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยนะครับผมนะก็ถือว่ามันก็ถูกอยู่แล้วนะครับผมนะอ่าและลำดับต่อไปครับผมนะ Humble นะครับผมนะซึ่ง Humble เนี่ยมันจะ buff ability นะครับผมลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะจะเป็นทางด้านของตัวสาย D Silent นะครับผมนะเมื่อเราได้ ไอ D Silent มันเนี่ยมันจะเพิ่มทางด้านของตัว damage การป้องกันนะครับผมนะเป็น defense buff นะครับผมนะแล้วก็นิสัยต่อไปนะครับผมนะจะมีชื่อว่า Toss นะครับผมนะซึ่งจะได้ทางด้านของตัวอ่า melee buff นั่นเองซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดว่า stand ผมมันได้ Toss เนี่ยเห็นไหมนี่เลยนะครับผมนะซึ่งไอ้ Toss เนี่ยเมื่อเราใช้มันมันจะเป็นการอ่า buff ทางด้านของ damage การต่อยธรรมดาเห็นปะ สิบจุดห้า ทุกคนเห็นใช่ไหมถ้าต่อยปกติมันจะแค่สิบเว้ยแต่ว่าถ้าเราใช้ถ้าเราได้ Toss เนี่ยเราก็เพิ่มมาอีกจุดห้าประมาณนั้นแหละครับผมนะ และก็ลำดับต่อไปครับผมนะจะเป็นอ่านิสัย base นะครับผมนะซึ่ง base เนี่ยมันก็จะไม่ถูก buff อะไรเลยเว้ยมันจะเป็นการ balance ทุกๆอย่าง ก็คือมันมายังไงก็คือได้อย่างนั้น ก็คือเอาง่ายๆเว้ยคือใครได้อันนั้นนะถือว่าดวงเกลือใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ลำดับต่อไปเลยครับผมนะ ก็จะมีทางด้านของตัวอ่าอันที่มันเกลือจะมีอีก สาม อันเว้ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันเลยดีกว่านะครับผมนะลำดับแรกเลยครับผมนะ นิสัย Paranoid นะครับผมนะ ซึ่ง Paranoid เนี่ยเมื่อถ้าเราได้มาเนี่ย ability เรามันจะถูก debuff เว้ยก็คือมันจะถูกอ่า buff ให้ลดลงใช่ไหมคือก็เรียกว่าไงว่า nerf อะประมาณนั้นอะซึ่งอย่างเห็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าไอ้ ability debuff อย่างเงี้ยถ้าเราโดนขึ้นมา มันก็คือมันจะเป็นการตรงข้ามกับ humble นั่นเองนะครับผมนะอย่างที่ดิวมันต่อยผม ห้าสิบห้า เมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะเหลือ สี่สิบห้า ก็ได้ ประมาณนั้นแหละครับผมนะ
อ่าถูก
แล้วก็อันดับต่อไปนะครับผมนะจะเป็นทางด้านของตัวนิสัย Slim นั่นเองนะครับผมนะ Slim เนี่ยเมื่อเราได้ขึ้นมานะครับผมนะมันจะถูกลดทางด้านของตัว damage melee นะครับผมนะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะลบทางด้านของตัว damage การโจมตีเนี่ยลบหนึ่งเลยนะครับผมนะก็โอ้โห <laughs> มันก็คือตรงกันข้ามกันกับทางด้านของ Prime อ่ะอืมนั่นแหละแต่ว่า Prime มันบวกสองไง Slim มันลบหนึ่งประมาณนั้นแหละ แล้วก็อันดับสุดท้ายเลยนะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของตัว Sensitive นั่นเองนะครับผมนะถ้าเราได้ทางด้านของตัว Sensitive เนี่ยมันจะเป็นการลดทางด้านของตัว Defense ของทางด้านเจ้า stand ลงนะครับผมนะแล้วเราทำเราแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยตัวเปราะนะครับผมนะมันสามารถโดนตีได้ง่ายๆเลยนะครับผมนะก็นั่นแหละประมาณนั้นทั้งหมดเลยนะครับผมนะสำหรับทางด้านของตัวนิสัยของ stand นั่นเองนะครับผมนะก็โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าชอบฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปและไม่พลาดทุกๆครั้งเมื่อผมทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอนั่นเองสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พบกับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย